ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับอากาศเย็น แล้วก็บังเอิญมีน้ำค้างนะครับ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการดูแลใบทุเรียนนะครับผมใช้สายยางนะครับในการฉีดใบนะครับเนื่องจากสปริงเกอร์ที่หัวสปริงเกอร์เหวี่ยงนี้นะครับมันขึ้นไม่ถึงใบครับ มันขึ้นไม่ถึงใบพอขึ้นไม่ถึงใบมันจะทำให้ใบเขามี น้ำค้างเกาะนะครับพอสายๆก็จะมีแดดแล้วน้ำค้าง มันก็จะแห้งนะครับแล้วก็จะมีพวกเชื้อรา พวกเป็นฝุ่นเป็นผงมันจะลอยมาจับที่น้ำค้างนะครับมันจะทำให้ น้ำค้าง ก็จะกลายเป็นกรดนะครับหลังจากนั้นมันก็จะมีเชื้อราไปเกาะแล้วก็ไปกินใบทุเรียนนะครับ ก็ตอนเช้าๆ6 โมงเช้านะครับยังไม่สว่างดีนะครับถ้ามีเวลาก็ตั้งแต่ตี 5นะครับก่อนไปทำงานต้องมาฉีดล้างอย่างนี้นะครับฉีดล้าง สำหรับคนทุเรียนนะครับก็จะลดบริเวณนอกทรงพุ่มอย่างนี้นะครับผมจะลดบริเวณนอกทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ ลดประมาณสัก นาทีหนึ่งนะครับ ผมจะลดวันเว้นวันนะครับเพราะว่าอากาศ สวิงมากเลยนะครับตอนเย็นก็เย็นหนาว หนาวพึบพับก็เย็นลงประมาณ5 โมงเย็น6 โมงเย็นนะครับก็หนาวรู้สึกหนาวเลยนะครับกลางคืนก็เย็นจัด นะครับตอนเช้ามาสังเกตก็จะมีน้ำค้างเกาะที่ใบนะครับ แล้วพอตอนช่วง เที่ยงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปก็แดดร้อนนะครับ อากาศสวิงไปมาค่อนข้างที่จะมีปัญหาสำหรับทุเรียนแล้วดินก็จะแห้งเร็วนะครับ มีลมด้วยก็จะทำให้ดินแห้งเร็วผมก็จะฉีดนอกโคนนอกทรงพุ่มในบริเวณที่ ฟางที่ผมคุมอย่างนี้นะครับผมจะฉีดอยู่ประมาณนี้นะครับ จะรักษาความชื้นนะครับเพื่อให้รากเขาให้ดินมันเปียกมันชุ่ม บริเวณนอกๆเพื่อให้รากเขาขยับออกมานะครับถ้าเวลาผมใส่ปุ๋ยผมก็จะใส่ตรงที่ฟางครับผมไม่ได้ใส่ตรงโคนข้างในแบบนี้นะครับ แบบนี้ผมจะไม่ใส่ผมจะใส่ตรงที่ฟางครับแล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำเลยนะครับ ให้กะว่าเม็ดนะครับเม็ด ปุ๋ยแบบละลายนะครับก็จะฉีดอยู่ประมาณนี้นะครับ คือไม่ต้องกลัวแฉะหรอกครับเพราะว่าเรายกโคกแล้วแล้วก็เป็นช่วงฤดูแล้งฤดูหนาวนะครับน้ำมันไม่ขังก็คือไม่แฉะนั่นเองครับแต่เพียงแต่ว่าลดวันเว้นวันนะครับลดวันเว้นวันเราไม่ได้ลดทุกวัน นะครับมันก็ไม่แฉะแฉะมันก็แฉะรอบนอกอย่างนี้นะครับ ครับแฉะรอบนอก เพราะว่ารากทุเรียนอยู่ข้างในมันยังไม่ออกมานอกทรงพุ่มหรอกครับ ก็จะลดอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับใบทุเรียนก็จะถือว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวผมพยายามจะล้างถ้ามีเวลาตอนในเช้า ตัวนี้ก็ ลด ใบนะครับลดใบทุกใบนะครับต้องใช้เวลาอยู่นี้นะครับทุเรียนจะต้องดูแล เขาเป็นรายต้นนะครับอย่างกรณีที่ตัวนี้ผมคุมไม่หนาเราก็ต้องมาเปิดดูว่าเอ๊ะมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับคุมไปแล้วเนี่ยเม็ดปุ๋ยที่ใส่เข้าไปนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ใส่เข้าไปแล้วเป็นแบบไหนอย่างไร ก็ต้องมาดูนะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราก็มาสังเกตว่าเอ๊ะปุ๋ยที่ใส่ไปแล้ว มันละลายหรือยังประมาณนี้นะครับมันละลายไหมถ้าไม่ละลายแสดงว่ารดน้ำไม่ถึงนะครับยังไงก็ต้องลดนะครับ หรืออาจจะหัวสปริงเกอร์อาจจะเบาเกินไปนะครับ เป็นการล้างนะครับล้างพวกที่เป็น เชื้อราเป็นอะไรลงไปด้วยนะครับพวกแบคทีเรีย ในส่วนที่มันไม่ดีแต่ผมก็เพิ่งราดสารไตรโคโรมาไปนะครับ ก็จะราดเป็นประจำนะครับกรณีที่ปุ๋ยมันค้างคามันมีบ้างนะครับ มันค้างเห็นขาวๆอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ควรระวังเพราะใบมันจะเหี่ยวนะครับบางครั้งนี่ใบไหม้ถ้าเรารดน้ำไม่ถึงนะครับเราต้องเช็คดูนะครับ เช็คดูแม้แต่อยู่ที่บนฟางก็เหมือนกันถ้าเราโรยบนฟางเนี่ยสปริงเกอร์อาจจะตีไม่นานนะครับแล้วปุ๋ยยังไม่ละลายนะครับน้ำก็ไม่สามารถที่จะนำพา สารอาหารที่อยู่กับ ตัวปุ๋ยเม็ดปุ๋ยขึ้นสู่บนลำต้นได้นะครับบางครั้งเวลาเจอแดดเผามากๆใบก็อาจจะเหี่ยวจะเฉานะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องดูเป็นลายโคนนะครับลายต้น นะครับนั่นคือสำหรับการดูแลทุเรียน ฉีดผมฉีดอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ย ฉีดใส่เลยครับไม่ต้องกลัว แฉะนะครับไม่ต้องกลัวแฉะเพราะเรายกโคกครับ ยกโคกประมาณ สูงประมาณ50นะครับ50เซนติเมตรนะครับ โคกก็กว้างประมาณ 1.50 เมตรก็ประมาณนี้นะครับก็ลดรอบๆบางทีเรามองไม่เห็นนะครับบนฟางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีก็แล้วแต่นะครับพอเรา ใส่บนฟางหรือบนเศษหญ้าที่เราคุมไว้เนี่ย มันมองไม่เห็นเม็ดปุ๋ยนะครับ บางครั้งเราลดน้ำหรือตีสปริงเกอร์ คือเราไม่ได้รื้อดูนะครับเราก็อาจจะ ดูมองไม่เห็นว่ามันลงถึงพื้นดินหรือยังมันละลายแล้วหรือยังอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องพยายามดูนะครับดูทุกวัน เอาจนมั่นใจนะครับน้ำก็ตีสปริงเกอร์ก็ตีนานสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเม็ดปุ๋ยที่มันค้างอยู่ตามฟางตามหญ้าเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีเวลารื้อดูให้เรามั่นใจเลยว่าฟางหรือหญ้า ที่มันรับเม็ดปุ๋ยเนี่ยบางครั้ง บางทีมันจะหนาเกินไปนะครับพอหนาแล้วเม็ดปุ๋ยมันลงไม่ถึงดินหรือบางครั้งเราลดน้ำเราตีน้ำน้อยเกินไปแล้วเม็ดปุ๋ยก็ยังไม่ละลายหมดอย่างนี้เป็นต้นพอถึงช่วงเวลากลางวันนะครับแดดมันก็จะร้อนระอุนะครับพอร้อนระอุเราก็จะทำให้ใบทุเรียนเฉานะครับ ก็ประมาณนี้ครับมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรอกครับในเรื่องของการดูแลทุเรียนนะครับในเรื่องของการดูแลทุเรียนต้นนี้นะครับยอด ลืมบอกเพื่อนสมาชิกครับตรงนี้ มันอยู่ใกล้ตัวนี้ครับ ฝรั่งหงเป่าสีครับเนี่ย บังเอิญว่ามันมีเพลี้ยนะครับเพลี้ยพวกเป็นลาแป้งกับลาออกดำๆนะครับเนี่ย ใบ มันคุมต้นนี้นะครับแล้วมาลงต้นนี้ใบอ่อนเสียใบอ่อนเลยครับเสียเลยผมเลยตัดนะครับ ฉีดยาไม่ทัน มันลงเร็วมากนะครับแล้วผมก็ตัด ที่เป็นต้นฝรั่งหงเป่าสือด้วยตรงไหนที่เป็นยอดแล้วมีเพลี้ยนะผมตัดแล้วเอาไปเผาครับ แล้วทำให้ทุเรียนต้นนี้กลายเป็น ไหม้ไปด้วยนะครับก็เลยเสียยอดไปนะครับแต่ก็เพิ่งได้ยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างละเอียดอยู่พอสมควรนะครับสำหรับทุเรียนถ้าเราเผลอแค่2-3 วันนะครับบางทีมียอดใหม่ออกมาถ้าเรา ไม่ได้สังเกตนะครับเพลี้ยลงนี่ก็ใบบิดงอแล้วก็เสียยอดเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ ผมจะล้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ครับ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมจะล้างใบนะครับเพื่อให้มันหายจาก น้ำค้างนะครับให้น้ำค้างมัน ร่วงแล้วก็เราก็ลดตามโคนไปด้วยครับ อันนี้เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลดครับผมเพิ่งมาลดตอนเช้านี้นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะทำให้ใบทุเรียนสดชื่นแล้วก็เจอกับอากาศร้อนได้ดีนะครับเวลาลดน้ำนะครับผมก็พยายามลดนอกโคนอย่างนี้นะครับที่ส่วนมากนะครับทำให้รากเขาเรียกว่า เซียนทุเรียนจันแนะนำว่าลดพยายามลดประมาณใบทรงพุ่มมันตกลงนี้นะครับใบทรงพุ่มมันตกนี้ นะครับเพื่อล่อรากออกมานะครับเวลาใส่ปุ๋ยก็เช่นกันนะครับ ให้ใส่อยู่ประมาณตรงที่ปลายใบเขา ถึงยาวถึงนะครับเขาเรียกว่าล่อรากครับ คือไม่ให้โยนเข้าในโคนนะครับถ้าโยนเข้าในโคนบางทีเม็ดปุ๋ยไปค้างนะครับรดน้ำไม่ถึงนะครับหรือรดน้ำถึงก็จริงแต่ว่าปุ๋ยบางทีมันอาจจะไปกองกันหลายๆเม็ดนะครับเวลาเราโยนไปมันไม่กระจายบางทีมันก็ไปทำลายรากอ่อนๆของทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ ใส่นอกบริเวณข้างนอกพอเขาได้ สารอาหารหรือได้สัมผัส ทางรากเขาก็ขยับออกมากินเองนะครับประมาณนั้น นะครับ บางทีผมรดจนน้ำไหลเจิงนองครับ แล้วก็ปล่อยไว้ให้มีช่วงระยะแห้ง ระยะแห้งก็คือวันเว้นวัน บางครั้งถ้ามันเจิง นองมากเกินไปบางทีก็2วันนะครับ ก็ดูที่หน้าดินเป็นหลักนะครับ จะบอก ไม่ได้นะครับว่า2วันเว้น2วันเว้น3วันนะครับ หรือจะบอกว่าวันเว้นวันก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าดินแต่ละพื้นที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเรารู้ว่าดินเราแน่นๆนะครับ ดินแน่นๆ ดินไม่ร่วนซุยนะครับ ดินเรา คือเราอาจจะไม่ได้ปรุงนะครับ เป็นดินธรรมดาดินบ้านดินสวนธรรมดา เราไม่ได้ผสมปุ๋ยหมักเนี่ยยังไงก็แน่นนะครับ ก็สามารถลดวันเว้นวัน แต่กรณีที่เป็นดินปุ๋ยหมักผสมอย่างดีนะครับ เตรียมอย่างดี อันนี้ก็สามารถที่จะวันเว้นวันได้ เนื่องจากว่า วัตถุดิบที่เราผสมลงไปในดินมันสามารถอุ้มน้ำได้นานนะครับ2วัน3วันเขาก็ไม่เหี่ยวนะครับ แล้วก็สังเกตดูใบทุเรียนด้วย ถ้าเฉาๆก็ควรให้น้ำนะครับก็คงจะมีประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรที่พิเศษเพียงแต่ แนะนำในการฉีดน้ำรดน้ำราดน้ำ เพื่อล้าง น้ำค้างออกจากใบทุเรียน ก็คงจะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้สำหรับการรักษายอดใบทุเรียนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ